สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน AutoThailand ก็มากันที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อมาทดสอบ Mitsubishi Triton ใหม่ตัวนี้นะครับ ส่วนสมรรถนะและการขับขี่จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นนะครับ สามารถติดตามกันได้เลยครับ
หลังจากที่เราได้ทดลองขับ Mitsubishi Triton ใหม่กันมาแล้ว หลังจากวันเปิดตัวในช่วงปลายปีที่ผ่านมา และในครั้งนี้นะครับ ก็ถือเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้มีโอกาสทดลองขับ Triton ใหม่กันอีกครั้ง โดยจะเป็นการขับกับเส้นทางยาวๆ ทางเรียบ ทางฝุ่น ขึ้นลงเขา เรียกว่าครบกันทุกรูปแบบกันเลย กับระยะทางไปกลับนะครับ สองร้อย กว่ากิโลเมตร ที่จังหวัดเชียงใหม่ โดย Triton ใหม่ที่เราได้มาทดลองขับครั้งนี้ จะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ โดยจะเป็นรุ่น จี ที Premium เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ กับราคาค่าตัว หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โดยด้านหน้านะครับก็จะออกแบบในสไตล์ของรถยนต์ Mitsubishi รุ่นใหม่ ที่จะมาในดีไซน์ Advanced Dynamic Shield นะครับ ที่ถือเป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ ที่ไฟหน้าเป็นแบบ Bi แอล อี ดี พร้อมปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ทรงใหม่ เพิ่มสปอยเลอร์บนฝากระบะท้าย และในรุ่นตัวท็อปตัวนี้ จะมาพร้อมล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยาง Bridgestone Dueler High Terrain หกแปดสี่ ขนาด สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด มากันที่ภายในห้องโดยสารของ Triton ใหม่ ซึ่งก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัยหรูหรามากยิ่งขึ้น เรียกว่าแทบจะยกกันมาจาก Mitsubishi Pajero Sport โดยตำแหน่งการวางอุปกรณ์ออปชั่นต่างๆ สามารถหยิบจับใช้งานได้ง่าย เบาะนั่งนั้นให้ความกระชับนั่งสบาย เบาะนั่งด้านคนขับยังสามารถปรับด้วยไฟฟ้า แปด ทิศทาง ส่วนเบาะนั่งผู้โดยสารด้านหน้ายังคงปรับด้วยมือเช่นเดิม พวงมาลัยของ Triton ใหม่นั้นจะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันที่สามารถปรับขึ้นลงและเข้าออกได้ ที่มาพร้อมแป้น Paddle Shift ที่คอพวงมาลัย โดยพวงมาลัยตัวนี้จะมีการเพิ่มปุ่มควบคุมกล้องมองรอบคัน และการแสดงข้อมูลบนจอสี เอ็ม ไอ ดี ที่หน้าปัด โดยกล้องมองภาพนั้นจะแสดงภาพได้ทั้งแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ด้านหน้า ด้านซ้าย รวมถึงด้านท้ายรถขณะถอยจอด ซึ่งถ้ามีการขับเคลื่อนตัวรถเกินกว่า สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กล้องหน้าจะตัดการทำงานโดยอัตโนมัติ แต่มุมมองอื่นยังสามารถใช้งานได้เป็นปกติครับ ในส่วนของคอนโซลหน้านั้นจะตกแต่งด้วยวัสดุสีเงิน พร้อมมีการบุวัสดุแบบนุ่มที่ฐานคอนโซลเกียร์ เพิ่มความหรูหราและดูเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น โดยที่บริเวณคอนโซลเกียร์จะมีการติดตั้งปุ่มหมุน ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู และยังมีการเพิ่มปุ่มอีก สอง ปุ่มก็คือ ปุ่มฟังก์ชันด้านซ้าย จะสลับการใช้ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ส่วนปุ่มขวานั้นจะเป็นปุ่ม Off Road Mode สลับการปรับรูปแบบการขับเคลื่อนที่มีเลือกถึง สี่ รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Gravel ที่เหมาะกับการวิ่งในพื้นหินกรวด โหมด Mud and Snow ก็ใช้ในการวิ่งทางหิมะและทางโคลน ส่วนโหมด Sand ก็ใช้วิ่งในทางพื้นทราย ที่ใช้งานได้เมื่อใช้โหมดขับขี่ สี่ โฟร์ High แอล ซี และ สี่ โฟร์ Low แอล ซี ส่วนในโหมดล็อกหรือโหมดหินนั้น จะสามารถใช้งานขับเคลื่อนได้เฉพาะโหมด สี่ โฟร์ High แอล ซี เท่านั้น และที่บริเวณคอนโซลกลางนั้น ยังมีปุ่มระบบล็อกเฟืองท้ายที่สามารถให้สมรรถนะการลุยผ่านเส้นทางที่สมบุกสมบันได้อย่างง่ายดายอีกด้วย ส่วนเรื่องความโดดเด่นในห้องโดยสารของรุ่น จี ที Premium ก็คือ จะมีช่องระบายลมที่เพดานสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ที่จะทำหน้าที่ในการส่งลมเย็นจากด้านหน้าไปสู่ด้านหลัง รวมถึงยังสามารถปรับแรงลมและทิศทางลม หรือแม้กระทั่งปิดแรงลมไปเลยก็ได้ และที่บริเวณคอนโซลกลาง นอกจากจะมีช่องเก็บของและที่เท้าแขนของผู้ขับขี่แล้ว ยังมีช่องเก็บของสลับด้านหลัง รวมถึงช่องเสียบ ยู เอส บี อีกสองช่องสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ไว้สำหรับใช้งาน ในการชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ Triton ใหม่ จะมาพร้อมกับระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกนกสองชั้น คอยสปริง พร้อมเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังนั้นจะเป็นแบบแหนบแผ่นซ้อน วางเหนือเพลาพร้อมไขว้โช้คอัพ โดยที่ระบบช่วงล่างหลังจะมีการปรับเปลี่ยนแผ่นแหนบ โช้คอัพคู่หลังที่มีขนาดโตขึ้นจากเดิม สี่สิบสองจุดเจ็ด เป็น สี่สิบห้า มิลลิเมตร Mitsubishi Triton ใหม่ ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลรหัส สี่ เอ็น สิบห้า แบบ สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว ขนาด สองจุดสี่ ลิตร ไมเวกเทอร์โบ ที่ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบ แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรที่ สองพันห้าร้อย รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อม sport mode ช่วงทดสอบ Mitsubishi Triton ใหม่กับทีมงาน AutoThailand สำหรับการทดลองขับ Triton ใหม่ในครั้งนี้ จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ กับเส้นทางมุ่งหน้าสู่ดอยอินทนนท์ที่สภาพเส้นทางนั้นจะต้องเจอกันแบบครบทุกรูปแบบ รวมถึงจะมีช่วงให้ได้ทดลองขับสมรรถนะกับการขับขี่ในทางฝุ่น โดยรถทดสอบในทริปนี้ทุกคันจะเป็นรุ่นท็อปสุด สองจุดสี่ ไมเวก จี ที Premium พร้อมเกียร์ หก สปีด และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โดยจะมีผู้ร่วมเดินทางอีกคันละ หนึ่ง คน เริ่มออกเดินทางด้วยการเป็นผู้ขับขี่มือแรก กับระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ความรู้สึกแรกที่ก้าวเข้าสู่ห้องโดยสาร ตัวเบาะผู้ขับขี่นั้นนั่งได้สบาย สามารถปรับได้ด้วยไฟฟ้า ตัวเบาะนั้นไม่นุ่มจนเกินไป การตกแต่งภายในรวมถึงวัสดุภายในนั้นทำได้หรูหราสมกับราคา ออปชั่นต่างๆที่ให้มาก็มีไม่น้อยกว่าในตัว Pajero Sport ในส่วนของพวงมาลัยนั้นก็จับได้กระชับมือ ขนาดวงกำลังดี และมีน้ำหนักของพวงมาลัยที่ให้การควบคุมที่มั่นใจ ให้ความคล่องตัว และน้ำหนักกำลังดีทั้งในการขับขี่ ทั้งแบบขับสองล้อและแบบขับสี่ล้อ ที่ให้น้ำหนักไม่แตกต่างกันนัก ปุ่มปรับต่างๆที่พวงมาลัยใช้งานง่าย และที่ห้องโดยสารตอนหน้า ยังสามารถปรับเลือกอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้อีกด้วย แต่ใน Triton ใหม่ จะไม่มีระบบฟอกอากาศนาโนแบบใน Pajero Sport สำหรับการเดินทางในช่วงแรกนั้น จะเป็นเส้นทางลาดยางเรียบๆทั่วไป ทำให้ได้รับรู้ถึงอัตราเร่งที่มากันแบบต่อเนื่อง จากเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ที่ต้องบอกตรงๆว่าส่วนตัวนั้นค่อนข้างชอบอารมณ์การเปลี่ยนเกียร์ ที่ให้ความรู้สึกถึงการตัดต่อเกียร์ ไม่ได้ราบเรียบแบบพวกเกียร์ที่มีหลายๆสปีด ซึ่งจากการที่ได้ทดลองอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะทำได้ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ วินาที โดยวัดจากเครื่อง Performance Box ที่ก็ต้องถือว่าให้การตอบสนองได้น่าพอใจเลยทีเดียว สำหรับความรู้สึกกับระบบช่วงล่างของ Triton ใหม่ ในเส้นทางเรียบทั่วไปนั้น ก็ให้การเกาะถนนใช้ได้ ซึ่งรถคันที่เราขับนั้นจะเป็นแบบสี่ประตู นั่งกันแค่สองคน ความรู้สึกที่นั่งด้านหน้านั้น จะรู้สึกถึงความนุ่มสบายพอใช้ ส่วนเมื่อถึงช่วงเส้นทางที่ขับขึ้นดอยอินทนนท์ซึ่งเส้นทางส่วนใหญ่จะเป็นทางโค้งซ้ายขวาสลับกันไปตลอดทาง รวมถึงเส้นทางยังมีความชัน ก็ได้ทดลองใช้โหมดขับเคลื่อน โฟร์ High ที่สามารถเลือกได้โดยไม่ต้องหยุดรถ ซึ่งก็สามารถรู้สึกได้ถึงการขับขี่ผ่านเส้นทางคดโค้ง ที่ทำให้มั่นใจมากกว่าการขับเคลื่อนแบบสองล้อปกติ โดยพละกำลังแรงบิดที่มากันในรอบที่ไม่ต่ำมากนัก ก็สามารถขับขี่ได้สบายจากระบบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ที่ถึงแม้จะต้องอาศัยรอบเครื่องยนต์ที่สูงบ้าง ในช่วงที่ต้องเจอทางชันๆ และในช่วงขับขึ้นลงเขาหรือทางชันนั้น Triton ใหม่ก็จะมีแป้น paddle shift ที่คอพวงมาลัย ที่จะไม่หมุนตามพวงมาลัยเหมือนรุ่นอื่นๆ ซึ่งตรงนี้จะช่วยในการปรับ change เกียร์ใช้ในการขับขี่ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น โดยในส่วนของการควบคุมพวงมาลัยในทางโค้งนั้น ก็ยังทำได้คล่องตัว ช่วงล่างที่เซ็ตมาค่อนข้างแข็งทำให้การขับขี่ในทางโค้งแบบนี้จะให้ความหนึบแน่นดี ส่วนเมื่อมาถึงเส้นทางออฟโรดทางฝุ่น ที่ทราบเส้นทางส่วนใหญ่จะเป็นดินฝุ่นปนหิน ขับขึ้นลงลัดเลาะซ้ายขวาตลอดเส้นทางประมาณ แปด กิโลเมตร ในด้านของสมรรถนะเครื่องยนต์อัตราเร่งนั้นถือว่าไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใด สามารถขับขี่ผ่านได้แบบสบาย แต่ที่รู้สึกได้ชัดเจนก็คืออาการดีดเด้งของช่วงล่าง ด้วยธรรมชาติของด้านหลังที่เป็นแบบแหนบ และไม่มีน้ำหนักบรรทุกที่ท้ายรถ จึงรู้สึกได้ถึงความแข็งกระด้าง กับเส้นทางขรุขระแบบนี้ ซึ่งแน่นอนครับว่าช่วงล่างแบบนี้ น่าจะปรับเซตมาสำหรับเพื่อการใช้งานบรรทุกของ หรือการโดยสารแบบ สี่ถึงห้า คน ซึ่งก็น่าจะมีความนุ่มนวลมากกว่านี้ และในการเดินทางในช่วงเส้นทางออฟโรดทางฝุ่น ที่บางช่วงจะเป็นทางแคบ ใช้ความเร็วได้ต่ำๆ ก็ได้มีโอกาสทดลองใช้กล้องมองภาพรอบคันที่ถือว่ามีประโยชน์มาก โดยเฉพาะกับเส้นทางที่มีมุมอับจุดบอด ที่เราไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน โดยการใช้งานก็ง่าย เพียงแค่กดปุ่มรูปกล้องที่ด้านซ้ายของพวงมาลัย ก็สามารถเลือกดูมุมภาพต่างๆ ได้จากการทำงานจากกล้อง สี่ ตัวรอบคัน และเมื่อมาถึงจุดแวะพัก เราจึงได้มีโอกาสไปนั่งเป็นผู้โดยสาร โดยในตำแหน่งเบาะด้านหน้านั้น ยังคงมีความสะดวกสบายไม่ต่างจากผู้ขับขี่ ส่วนในบางช่วงนั้นได้ลองมานั่งที่เบาะหลัง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเบาะหลังของ Triton ใหม่ จะสามารถนั่งโดยสารได้สบาย จากองศาพนักพิงที่ไม่ตั้งชันเหมือนรถกระบะทั่วไป ทั้งยังมีพื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะที่ค่อนข้างกว้างโปร่งสบาย และผู้โดยสารที่ด้านหลังยังสามารถรับลมเย็นสบาย จากระบบระบายลมที่เพดาน ที่จะดูดลมเย็นจากด้านหน้า ส่งกระจายมายังห้องโดยสารด้านหลัง ซึ่งผู้โดยสารด้านหลังนั้น สามารถปรับแรงลมและทิศทางลมได้ตามต้องการ รวมถึงที่บริเวณด้านหลังนี้ ยังมีช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี อีกสองช่อง สำหรับผู้โดยสารด้านหลังให้ใช้งานกันอีกด้วย สำหรับความรู้สึกในการนั่งเป็นผู้โดยสารที่เบาะหลังนั้นในช่วงทางฝุ่นจะค่อนข้างดีดเด้งพอสมควร ส่วนในช่วงทางเรียบเส้นทางคดโค้งขึ้นลงเขานั้นก็จะมีการโยนตัวและรู้สึกถึงความกระด้างของช่วงล่างบ้าง แต่จะน้อยกว่าในช่วงที่วิ่งในทางฝุ่น ซึ่งตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่า ถ้ามีน้ำหนักบรรทุกที่กดท้าย หรือมีการนั่งโดยสารสัก สามถึงสี่ คน ก็จะให้ความนุ่มนวลมากกว่านี้แน่นอน และอีกจุดที่สังเกตได้ก็คือเรื่องการเก็บเสียงในห้องโดยสารนั้นทำได้ดีกว่ารุ่นเดิม ซึ่งจากการสอบถามทีมงาน Mitsubishi ได้รับคำตอบว่ามีการเพิ่มวัสดุกันเสียงในจุดต่างๆในทุกรุ่นย่อย ซึ่งแต่ละรุ่นย่อยก็จะเพิ่มไม่เท่ากัน มาถึงในเรื่องอัตราความสิ้นเปลืองของ Triton ใหม่ ที่เราสังเกตตัวเลขได้จากหน้าปัดที่ทำได้อยู่ที่ประมาณ เก้า กิโลลิตร กับเส้นทางขึ้นลงเขาทางฝุ่น รวมถึงการทำความเร็วในทางตรง ที่ต้องขับทำความเร็วตามขบวนตลอด ที่สำคัญส่วนใหญ่เราจะขับในโหมด โฟร์ High ก็ถือว่าตัวเลขที่ทำได้อาจจะไม่มากนัก โดยในช่วงที่ขับขี่ในทางเรียบ ได้สังเกตรอบการทำงานของเครื่องยนต์ โดยความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ รอบ ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้รอบเครื่องอยู่ที่ประมาณ สองพัน รอบ ซึ่งเมื่อดูจากตัวเลขนี้จะเห็นได้ว่าถ้าขับขี่ใช้งานกันแบบปกติในความเร็วคงที่ ก็น่าจะทำตัวเลขอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงได้ดีกว่านี้แน่นอน ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ Mitsubishi Triton ใหม่ โฉมนี้ถือเป็นการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ในหลายจุด ทั้งโฉมภายนอกภายใน ที่ปรับให้ดูดีกว่าเดิม ออปชั่นมากันแบบจัดเต็ม เรียกว่าแทบจะยกมาจากรุ่นพี่อย่าง Pajero Sport โดยเฉพาะระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู ที่ได้ลองใช้งานแล้วค่อนข้างประทับใจ รวมถึงพละกำลังเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร MIVEC กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ที่ถึงแม้จำนวนเกียร์อาจจะน้อยกว่าคู่แข่ง แต่สมรรถนะการขับขี่ก็ให้การตอบสนองได้ดีไม่แพ้กัน ในส่วนของเบาะนั่งหลังนั้น ยังคงนั่งสบายสุดในรถกระบะ สี่ ประตู แต่จะมีข้อติในเรื่องของระบบช่วงล่าง ที่ถึงแม้จะมีการปรับมาใหม่ แต่ก็ยังมีความกระด้างให้รู้สึกอยู่บ้าง ซึ่งตรงนี้ก็ต้องบอกว่า Triton ใหม่ เทียบราคาค่าตัวกับออปชั่นที่ได้มา ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในกลุ่มกระบะ สี่ ประตูที่น่าสนใจอีกรุ่นครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ AutoThailand ดอท คอม ครับ